เพราะว่าตัวนี้มันตัวผู้นะมันมีใคร โอ้โหมันมีใคร เคียงเคียงยังอีกบ่เคียง มีกับเขียงใหม่ๆแกะกล่องเลยพญาล้วนเฒ่าแก่ซื้อให้
ถุงลมนิรภัยถุงลมนิรภัย
เอาเสือนั่นน่ะ
เอาแซ่บของแซ่บ
เนี่ย
นี่
แซ่บแล้วเนาะกิน
เคยกินบ่ แล้วเราข่อยได้มายามใดข่อยทิ่มน้ำนั่นเนาะ
เก็ตมันเขาก็กินเนี่ยพี่ด้วน
เฮ้ย กินหมดละ
โอ
ค้นอื่นคนอยาก
ยเบาเก็ตเบา
ขวัญบ่อึดมันบ่อยากเข้าใจบ่กันอึดนี่อยากโลดนี่เอาไปกินนี่ผู้ใด
มันบอกอยากนะเบาเบาเบา หลายคน
โอ้ย
กินเกล็ด
บ่บ่เอาทีมเอาทีม
ไอ้ยับ
นะ
ใครกินเกล็ดเอาไปเลยไม่ไม่ไม่ต้องซื้อนะ
ขายขาย ขายเลยดิว่ามีราคาแล้วกินเถอะ
บ่แม่นให้ฟรีๆให้ฟรีๆนะ มันหลายนะ ให้พี่เลยบ่ต้องขายเพราะว่าเกล็ดปลาเฮามามักนะ
ว่ากำลังซอยหอมอยู่
แต่ขนาดแมวมันยังบ่กินเด้อเกล็ดปลา แมวอยู่เฮียนนี่คันบ่ปิ้งให้ก็บ่กินนะ คันบ่สุกนี่บ่กินในแมวอยู่เฮียน
เขาเจ้าได้หมูมากกับมะขาดนี่แหละ
เนี่ย
เลือดนี่แหละ
นี่หมองลงดิ
นี่แหละ
อันนี้ไหลลงให้หน้านี่ให้งามบัดนี้
แล้วต่อไปเราจะไปเอาปลาไปบ่อยอยู่
พยัก
มดมดตู้เย็นมาอะไรกับไปมดตู้เย็นมาอะไรกับไปนะ
วัน นับได้เลยหาเทียวันน่ะ นับได้เลยเลย
มาหลายกูดีได้หลายกูนี่บ่
วันไหนก็นี่ยังบ่อยากพ่ออยู่เลยยังสิโตอีกเลย พอแล้วพอแล้ว ว่าแล้วยังจะเอา คิดคิดว่างันนี่ยังเนาะอัน รถคนมากนะทีมเนี้ยไว้โดดน้ำซ่าบอกว่า แล้วเดินอยู่ในน้ำ
พอพอรถมาถ่ายถ้าไปถ่ายวิดีโอนะ
ก็ดีเลย รถรถแลนผ่านนะรถแลนผ่าน
ถ้าไปเล่นน้ำถ่ายวิดีโอเนี่ย
เล่นน้ำถ่ายวิดีโอพร้อมหมดนี่เขาหัวหล่อนั่นทึ่งเนาะ เอาถ่ายถ่ายกันดิ ทีมเนี้ยไว้ไปใบอันถุงยางขึ้นมาไว้
เอาจับดู เอามันหนีมาควายก่อน
ไปใบถุงยางเขาขึ้นเอาของแท้ตัวนี้มันทิ้งไว้ไหม
ไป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 ทำคนที่ไปทำอ่ะเดี๋ยวที่ครัว
เออนี่กลัว
ครัวครับ ทำ
อันนี้ใส่ปลาบ่นี่นี่นี่พี่มกมกมกหาปลาอีตูมา
อืม
ใส่ปลาพวกไข่ผมล้างเรียบร้อย อย่างนี้เลยดูนี่ กระดาษไฟก็เอามาเป็นหมกมกก็ได้
นี่มันผ่านโอ้ยรถบ่มาเว้ย รถกับเขา
ผมว่าสร้างเขาได้ปลานะไม่ได้จะขายกับเจ้า
ได้หลายหลายเนาะ
เราถามขายเลย ขายไหมเนี่ยเขาจะไป บอเอาไว้กินดีไม่ขายหรอก
ช่วงนี้ยิงมีกิน
หาเนี่ยแถวนี้ก็เจ้าไปหาเลยได้ยามแบบ
ใส่เบ็ดปูเลย ปูรัสเซีย
งานเขาบ่
โอ้ยได้เป็นสอบคุณแล้ว
ตามไปซอยเลย
กลับมาแล้วปลาขาว
ก็ต่อพี่ไข่เลย
ปลาขาวแล้วกับปลาในปลาในได้ประมาณสิบตัว เออ
วิดีโอมาแล้วเลยวิดีโองานสงกรานต์
อยู่ใส่
เขาคอมลงคอมไปแล้ว เป็นแผ่นดีวีดี
เอาไว้เบิ่งเนี่ย
มีน้ำมากรอบเอาวะ
ฮะ
มีน้ำมากรอบเอา
เอาลงคอมไว้เถอะ
เออ